สวัสดีครับพี่วันครับ
ค่ะก็ตลาดหุ้นไทย
สวัสดีครับผม
new high กันนะวันนี้
อืมก็เฮฮากันไปพี่
เฮฮากันไปนะคะ
ฮะ
ค่ะบรรยากาศตลาดเองคุณหยงเป็นยังไงบ้างมูดของคุณที่มองตอนนี้นะคะ
ก็เรียกว่าอะไรล่ะครับคือตลาดเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นมาตั้งแต่ต้นอาทิตย์แล้วใช่ไหมฮะพี่
ค่ะค่ะทั้งอาทิตย์เลย
ถามว่าตรงนี้แล้วมันจะ shoot new high ไปไกลๆเลยหรือเปล่าเรื่องตรงว่ายังไม่ทราบ
ค่ะ
คือตอนนี้มา test high ซึ่งมันก็เป็นแนวต้านใหญ่พอสมควร
ค่ะ
อาจจะมีแรงขาย แรงต้านบ้างหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ในแง่เทคนิคนี่ยังตอบลำบากแต่ในมุมมองผมเห็นว่าที่ผ่านมาก็เริ่มมีการพักฐาน ระหว่างวันในวันนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถามว่า sentiment ตลาดดีไหมก็ดี
ค่ะ
ที่มองว่าตลาดลงก็ผมว่าก็เริ่มสวิตช์มามองว่าตลาดไม่น่าจะเป็น new low อะไรที่เขาสมมติฐานกันอีกต่อไปละก็น่าจะเป็นลักษณะของการ shift ขึ้นมากกว่า
ค่ะทางเทคนิคคุณหยงก็ยังมองว่า
ครับผม
โดยรวมมันยังดูดีอยู่
ใช่ครับมันดูโอเค ตอนมันเบรกแนว 1290 มาเมื่อวาน
ค่ะ
แล้วฮะ
ค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็ sentiment ตอนนี้มันก็เป็นขาขึ้นก็ใครที่ มีที่มันวิ่งตาม beta ของตลาดผมว่าก็น่าจะโอเค
ค่ะ
ครับ
ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ต้องมีอะไรเกร็ดอะไรผิดผิดเผิดเผิดเตรียมทำใจป้องกันความเสี่ยงกลยุทธ์การลงทุนแบบไหนไหมคะตอนนี้
กลยุทธ์การลงทุนบ้างความเสี่ยงเหรอผม
ค่ะ อือฮึ ป้องกันความเสี่ยง
เรียกว่าอะไรล่ะพี่คือ ตลาดตอนนี้ผมว่า sentiment มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
ค่ะค่ะค่ะ
เข้าใจว่านักลงทุนบางท่าน concern เรื่องการเมืองแต่ผมมองว่าตราบใดที่ ตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยมันจะมีผลต่อการเมืองต่อเมื่อ มันมีปัญหาเรื่องปากท้องจริงๆซึ่งปัจจุบันมันยังไม่มี
ค่ะ
ถ้าแบบยังไม่มีผมว่า sentiment ตลาดตอนนี้ ถ้ายิ่งเบรกแนว 1,310 ไปเนี่ยก็ไกล
ค่ะ
ก็คือไม่มีแนวต้านในเชิงราคาต่อไปนั่นเอง
อืม
นะฮะแต่จะไปถึงจุดไหนไปถึง15อย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าก็คิดว่าเวลาน่าจะเป็นตัวพิสูจน์ ครับผม
ค่ะ ก็ต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะ
แต่ sentiment ตลาดน่าจะดีแล้วเราน่าจะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ค่ะหุ้นที่ควรที่จะมีในพอร์ตเป็นหุ้นกลุ่มไหนแบบไหนอย่างไรคะ
<laughs> ก็เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นตัวที่ แรลลี่ตามตลาดต่อมาเรื่อยๆก็ผมจะดูในส่วนที่เป็น มี construction แล้วก็มี property เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่า ถามว่ามันไม่ได้เพิ่งซื้อเมื่อวานไงพี่
ค่ะ
ครับผม
ก็ซื้อมานานแล้วสะสมมานาน
ใช่ผมซื้อมานานแล้วทำให้เวลาผมบอกว่าดีเนี่ย คือมันดีมานานแล้ว ไม่ใช่ว่า จะดีแบบพรุ่งนี้มะรืนหรือว่าวันถัดไปไงครับ
อ๋อ
ถามว่าตลาดตอนนี้ต้องเรา selective buy ได้ในระดับหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าไม่นับ energy ที่กำลังเริ่มสวยนะ ถ้าไม่นับ energy ที่กำลังเริ่มสวย ทุก sector ตอนนี้ดูโอเคในระดับหนึ่งแล้วฮะ เลือกตัวเข้าน่าจะพอได้อยู่อะครับผม แต่ต้องระวังนิดนึงเท่านั้นเอง
มีพอเข้าได้พวก Energy หรือว่าอะไรคะ
ไม่ฮะ ก็คือไม่เอา energy อะครับ
ไม่เอา Energy นะคะ
energy อะต้องรอนิดนึง
อสังหาที่เห็นโดดเด่นสำหรับวันนี้ก็มีหลายตัวทำไฮกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพฤกษานะคะ แล้วก็ในส่วนของ Land and House รวมสิริด้วยนะคะก็ขึ้นมา
ครับ
ทำนิวไฮวันนี้นะคะ ในรอบปี 3 บาท 60
พวกนั้นโอเคหมดเลยฮะพี่ใช่ครับผม
ปิดสูงด้วยนะคะวันนี้3บาท60มองกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหยงเชิงเทคนิคของคุณนะคะ
ตัวไหนครับซิเลียเหรอพี่
ทั้งแสนสิริทั้ง PS ทั้ง Land and House เป็นต้นนะคะ
อ๋อ มันทุกตัวมัน new high หมดคือไม่ใช่เพิ่ง
ค่ะใช่วันนี้เลย
new high ด้วยแต่มันเรียกว่ามันไต่ high สร้าง new high ของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาตลอดเลยอะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะคือถ้ามีอยู่แล้วก็ยังไม่ต้องขาย
ค่ะ
แต่ถามว่า
แต่ถ้าไม่มี
ควรซื้อหรือไม่นะจุดนี้มันขึ้นอยู่กับคุณมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนเพราะมันไม่ได้เพิ่งขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
upside ของแต่ละตัวผมมองว่าทุกตัวที่พูดมา upside โอเคหมดเลยนะพี่เพียงแต่ว่า ตัวคุณมีความสามารถในการรับความผันผวนระหว่างทางได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ตอบยากฮะ
คือเกิดอะไรขึ้น ขยับตัวได้เร็วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ nature ผมเป็นคนเล่นเก็งกำไร ฉะนั้น
ค่ะ
เรื่อง stop loss เรื่องถ้าไม่ดีผมหนีออกหรือว่าเนี่ยพวกเนี้ยทำได้เป๊ะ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 หมดเลย แต่ถ้าเรายังทำใจเรื่อง stop loss ไม่ได้อย่างเงี้ย โจทย์มันก็จะต่างกันทันที
อือหือ ค่ะ
ครับผม
เพราะมันทำนิวไฮเหมือนที่คุณหยงพูดถึงเนาะฮะ มากันหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะก็นั่นเป็นกลยุทธ์ส่วนทางด้านฟิวเจอร์ล่ะคะ TFEX
ฟิวเจอร์ขึ้นมา test 888 ซึ่งมันก็เป็นแนวต้านของมันแนวต้านในเชิงฟิโบนัชชีนะครับ ที่ 888 ผมมองว่า
ค่ะค่ะ
แถวนี้จะจบหรือยังอาจจะยังไม่จบ <coughs> อาจจะยังไม่จบเพียงแต่ว่า มันไม่จังหวะสวยในการซื้อแล้วอะครับ
อ๋อมันแคบแคบแล้วหรือว่ายังไงคะ
มันให้แคบแล้วมันไม่เหลือ gap แล้วครับพี่มันน่าจะเห็นการเลี้ยงข้างพักฐานนิดนึงแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
รอดูท่าทีอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ๋อค่ะค่ะก็รอให้ชัดเจนว่า จะอยู่หรือไปยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่า upside จากจุดนี้ผมว่ามันจะแคบแล้วนะฮะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาแบบไหลไหลมาทั้งอาทิตย์ คือถ้าแรลลี่รอบต่อไปก็อาจจะมี upside ที่ limit ครับก็ต้องระวังนิดนึง
อืมค่ะ
อย่าเพลินกับมันนะพี่เพราะ TFEX เวลามันคืนเนี่ยมันคืนเร็วมาก
ระวัง ค่ะค่ะใช่ คือเวลาลงนี่มันจะเร็วไม่สามารถจะขายทันเลยสำหรับ TFEX นะคะคุณผู้ชมถ้าท่านที่เล่นทางด้าน TFEX นะคะ จะลงพรึบเดียว
ใช่ครับคือถ้าดูไม่ทันหรือว่าคุณฝากคนช่วยดูแจ้งเนี่ยเขา execute ไม่ทันหรือเขาดูให้ไม่ทันเนี่ย
ค่ะค่ะ
เวลาไหลเนี่ยมันคืนผู้ภาพเลยฉะนั้น
อืมอืมอืมขาลง
ต้องระวังนิดนึงแล้วโดยเฉพาะเผื่อเรื่องหน้าตักการวางเงินนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง เขาเรียกว่าอะไร initial margin ของตลาดของ TFEX ก็จะลดลง
เรื่อย
เนี่ยลดลงทำให้มันจะมี volume เพิ่มเข้ามา
ๆค่ะค่ะ
ทำให้ความผันผวนเนี่ยในความผันผวนในระยะสั้นเนี่ยโดยสมมติฐานผมมันจะมีมากขึ้น
อ๋อคือเงินค้ำประกันน้อยลง
ในตลาดฟิวเจอร์ก็เรียกว่าภาษาชาวบ้านคือจะเหวี่ยงมากขึ้น
อืม
ครับระวังนิดนึงนะครับพี่เรื่องนี้เป็นปัญหาที่ผมว่าค่อนข้างซีเรียส
ค่ะค่ะ อืม
แล้วเราจะโดนบางทีเราจะโดนเขาเรียกว่าโดนสลัดออก หรือโดนสะบัดออกต้องระวังฮะ
อืม โดนดันออกจากตลาดกระทันหันคือเงินหมดหน้าตักนั่นเองนะ
ครับผม ครับ
อ่าได้ค่ะคุณหยงขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผม
ค่ะค่ะ